ณ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ วันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2559 นะก็จะเป็น ช่วงที่ญาติโยมนำมารับอัฐิ เพื่อที่จะไปสรง ดูก แล้วก็จะมีการ ไหว้พระรับศีล มีการรดสรงดูก เพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ญาติโยมมาหา อัฐิธาตุของตัวเองนะก็คือ เป็นธาตุ ดูกที่เก็บไว้ บางครั้งก็ อาจจะเก็บไว้เป็นแรมเดือน ก็เรียกว่าหนูก็มาทำรังไว้นะ ก็บางทีก็อาจจะสูงเกินไปก็หา วัยรุ่นสุขภาพแข็งแรงมายกธาตุให้ นะก็ถือว่า ต้องเอาไปทุกๆองค์ทุกๆอัฐิคือบางทีถ้า ของตัวเอง มีญาติพี่น้อง หรือว่าผู้มีพระคุณมา เสียชีวิตแล้วไม่ได้ มาเอานี่ก็รู้สึกว่าไม่มีค่อยมีความสุข <laughs> มีสองอันนี้บ่
จ้า
อ๋อ
ตากับยาย
ตากับยาย ส่งคู่ปีบ่
อะ
ส่งคู่ปีเนาะเอาไปส่งคู่ปี เปิ้นฝันดีเปิ้นบอกหยังอยู่บ่ <laughs> ก็ใกล้ดอกเป็นทองเหลืองเนาะเนี่ยเป็นทองเหลืองบ่ได้เนี่ย ถ้าอยู่บ่อื่นก็จะขโมยแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นทองเหลืองนะ
ฮะ ของเสียว นี่ของตาอันนี้ของยาย
โอ้
มันจะไปน้ำกันจ้ะแต่ว่า ยายเสียแต่สี่สองสี่พุ่นอ่ะ
โอ้ยสองสี่ก็เดาแล้วนะเพิ่นเสีย อันนี้ ก็ถือว่าเอา ดีแหละต้องเอาไปส่ง
เปลี่ยนให้คนใหม่
ตอนนี้แต่ละคนก็ได้อัฐิของตัวเอง นะ เพื่อที่จะ ไปหาเอาไปร่วมสงกันที่กลางๆนะตอนนี้ก็มีคน หลายๆครอบครัวอันนี้ก็อีกครอบครัวหนึ่ง นะก็กำลังหาอยู่ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน กำลังชี้มือชี้ไม้ว่าวางไว้ตรงนั้นหรือเปล่า ไว้ตรงนี้หรือเปล่านะ ก็หาจนกว่าจะได้ อันที่พอใจนู่นล่ะ ได้ครบหรือยังมีจักอันล่ะ มีจักอันน่ะนะดูก โอ้อันเก่าบ่ได้เปลี่ยนให้เพิ่นบ่ ครบแล้วบ่ โอ้ เพิ่นบอกว่ามีกด <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าได้อัฐิไปแล้วนะได้อัฐิไปแล้วก็มีความดีใจนะเพื่อที่จะเอาไปสงเอาไป ร่วม ดูกไปรวมตัวกัน ตอนนี้ก็อีกครอบครัวหนึ่งกำลังหา ว่า ดูกอยู่ตรงไหนค้นดูแล้วก็ไม่เห็น ก็จะไปอีกที่อื่น นะก็ไปหาอีกที่อื่นตอนนี้ก็ มี เจ้าของวัดก็มารบกวนญาติโยม คือไอ้ดำตัวนี้รู้สึกว่ารบกวนญาติโยม ญาติโยมต้องระวังพอสมควรนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรมีพระดูแลอยู่ ตอนนี้ก็กำลังหาไม่รู้ว่าอยู่ไหน ต่างๆอยู่นานหลาย ปี ธาตุก็ ดำหรือว่าเก่า แล้วแหละ นะแต่ก็ต้องหาแต่ว่า อะไรที่อยู่ข้างในก็ยังคงสมบูรณ์เราจะมองเห็นว่า อัฐิกระดูกบางทีก็เป็นขวดโอวัลติน นะเป็นขวดโอวัลตินที่ใส่ไว้ แต่ยังไม่ได้แปรสภาพใส่เป็นขวดโหลเพราะว่าสมัยนั้น ก็ยังไม่พัฒนาหรือยังไม่มีการขายแต่ช่วงหลังๆก็จะมีขวดโหลมาให้เห็นนะตอนนี้ก็มีขวดโหลตอนนี้โยมก็เริ่มโอ้แต่ยอย <laughs> หาแล้วบ่เห็นแล้วบ่ เป็นผู้ใดของเจ้าบ่เนี่ย ครอบครัวเอาคืออยู่ดอก อันนี้ก็อีกครอบครัวหนึ่งนะก็ถือว่ามาหาง่ายก็เห็นแล้วล่ะ ถ้าจำธาตุของตัวเองได้มันก็หาง่าย นะก็ไม่นานได้อาทิตย์แล้วก็ เตรียมตัวไปยังสถานที่ศูนย์รวม ที่วางอัฐินะตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายธาตุของ ญาติโยมอีกหลายแห่ง ยังไม่ได้ครบก็ตอนนี้ก็ กำลังรอกำลังหากันอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าธาตุก็หายอะไรต่างๆก็หาไม่เจอ หาแล้วหาอีก นะตอนนี้ก็ คนนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ธาตุผู้ใดแล้วเนี่ยกระดูกผู้ใด
กระดูกพ่อค่ะ
กระดูกพ่อบ่อ๋อ ต้องส่ง
ตั้งแต่หน่อยได้2 ขวบ
โอ้เพิ่นเสียไปนะ ระลึกถึงเพิ่นตลอดเนาะ จะได้ไปส่งให้มีความสุขเนาะปีใหม่ สาธุจ้ะ
มาเร็ว
อันนี้ก็ได้ไปแล้วนะ ก็ถือว่ามีความคิดถึงผู้เป็นบิดา มาเอาดูกเอาอัฐิไปส่ง ร่วมกันนะตอนนี้ก็ยังอีกครอบครัวหนึ่ง กำลังตั้งใจที่จะ หยิบไป เหลือของผู้ใดล่ะ ของย่ายังบ่ได้
ของพ่อ
เออ
ย้ายพ่อ
โอ้อันนี้ของผู้ใดธาตุผู้ใด อันนี้ของผู้ใดธาตุอันนี้
ยานาง
ของย่า อ๋อ เอาดีแล้ว อันนี้ก็ญาติโยมคนนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อัฐิกระดูกได้เยอะเหมือนกันเอา เออ <laughs> อ๋อ
เยอะมากๆด้วย
เยี่ยมนะ
สวัสดีครับ
อ่ะไปหาดูอยู่ไสล่ะของผู้ใด ของยายบ่อันนี้บ่ บ่แม่นมีคนมาเอาไปแล้วบ่
จ้ามันเอาไปแล้วล่ะ
มีคนแม่นแล้วมาหลายคนหลายช่วง
เอาไปตัว
เออ
เอาไปล่าง
ส่วนมากก็มี คนเอาไปก่อนนะมีญาติพี่น้องเยอะคนนี้ก็หยิบไปคนนั้นก็หยิบไป หยิบไปแล้วก็หาไม่เจอของตัวเอง แต่ก็ส่วนมากก็จะไปศูนย์รวมเราก็จะไปดูพิธีกรรมต่างๆ
เงยขึ้นสูง
อันนี้ก็กำลังค้นหาได้แล้วล่ะ
เอาดึงออกมาลูกดึงออกมาเลย
เป็นโถ
เอาวางไว้ให้เอานั่นวางไว้ห้องไงว่า
นี่ว่าพี่
ข้างหลัง
เพื่อเอาไปรวมกัน
กันนี่ยังวะ
นี่ก็มาหาอีกชุดหนึ่ง
มันก็ไรล่ะ
เขาหลายคนเดี๋ยว
เสียหลายเด้อเพิ่งทาบใหม่ๆหนึ่งตัวเหนียว
ทำไม่เอาไปได้ว่าขันมัน
เอาไปได้ไปได้เออนี่เอาตัวนี้แหละเอาเป็นเออนั่นแหละทองเหลืองแหละได้อยู่ดอก เอาเป็นทองเหลืองซะไป เออตัวนั้นเอาไว้ซะเออเอา
ของเหรียญเนี่ยเขาซื้อมา
เออแม่น
หายไปอีกอันนึงอ่ะ ของอีแม่ของอี
แม่ก็ บางทีบ่เขียนชื่อไว้มันก็ระวังจะหน่อยนะเขียนชื่อใต้เออ ย้ำไปส่งลูกเรียบร้อยแล้วบางทีมันก็ลืม เออเอาสาธุสาธุเนาะ
นี่ว่าผู้ใดแม่
ตอนนี้ก็ได้ครบไปแล้วล่ะหลายครอบครัวแล้ว ส่วนครอบครัวทางนี้ก็รู้สึกธาตุจะเยอะพอสม อยู่นานนะก็หา อัฐิของตัวเองของครอบครัวบางทีก็ ก้นหาย บางทีกระดูกหายก็รู้สึก หน้าตาก็เคร่งเครียดเลยไม่ค่อยสบายใจเพราะหาแล้วไม่เห็นเออดีหน่อย ถ้าหาเห็นแล้วก็ หมายถึงว่าก็จะได้สง ได้ทำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา สวดบังสกุลพิจารณาบังสกุลเป็นบังสกุลเป็นบังสกุลตาย ให้กับผู้ที่อันนั้น เสียชีวิตไปแล้วนะตอนนี้ก็ เสร็จแล้วละ ได้กระดูกตามที่ปรารถนาแล้ว เด็กไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะในช่วงนี้ก็เป็นธาตุ เออ <laughs> คือไม่รู้ธาตุเนาะ